ครู วอน
ว่าไงครับ
พูดสาระได้ไหม
ได้ครับ
ไปพูดให้ฟังดิ
ภาษาลาว
พูดสาระได้ไหม เดี๋ยวเราพูดเลย
เอาไหนพูดดิ ไหนลองพูดดิ
ก็ได้
176 ลองพูดดิ
เป็นซิ
บอสซาตี
มูซาซิ
บอสซาตี
มูซาซิ มูซาซิ
ไหนลองพูดดิผมอยากไปต่อย ONE Championship ครับ
อยากต่อยอยากต่อยกับอยากต่อยหวานที่เป็นซิ เฮลดา อยากต่อยที่วันลุมพินีอ่ะ
ลุมพินี จะต่อยอยากต่อยใคร
อ๋ออยากต่อย ซุปเปอร์บอลสิงห์มาวิน
โอ้โหซุปเปอร์บอลสิมาวินเหรอ
อยากเจอ
อยากต่อยครับ ใครอีก
ตะวันฉายรถถัง
ตะวันฉายรถถัง
ตัวเล็ก
ซุปเปอร์เล็กอีก
ทาเครุอีก
ฝากมานะครับคนนี้เอ่ยชื่อมา
ตะวันฉาย